คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
อ่ะ
อ้าวชอบดื่มไหมคะ
ไปไหนครับ ดื่มดื่ม ดื่มอะไรอ่ะถ้าคำว่าชอบดื่มนี่มันถามทำคำถามมันกว้างเหลือเกินนะ
เหรอ บ่
ถ้าคำว่าชอบดื่มเนี่ยหมายถึงดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ชอบ
อื
แต่ถ้าดื่มน้ำนะฮะสะอาดบริสุทธิ์
ม อืม อืม
นะครับน้ำที่ยังไม่เคยผ่านการแต่งงานเนี่ยเราก็ชอบ
<laughs> น้ำบริสุทธิ์
น้ำสะอาดบริสุทธิ์
อ้าวถ้าชอบดื่มนะคะต้องไปกับสาวคนนี้เลยนะคะคุณเพลินพิศชูเสนเอาใจคนชอบดื่มแล้วก็ชอบกินด้วย
อืม
บรืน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 โหกำลังซิ่งมันเลยค่ะ กินเที่ยวเลี้ยวเลาะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมขับเวสป้ามากินขนมจีนกันที่ภูเก็ตค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านขนมจีนโกปีค่ะ ออกชื่อให้ถูกนะคะ ขนมจีนโกปีค่ะ เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่ในภูเก็ตนะคะเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบทานขนมจีน แล้วก็ดื่มโกปีรวมไปถึงคนที่รัก ชื่นชอบดูของเก่านะคะ ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งร้านค่ะ ที่รวบรวมพวกของเก่าไว้ให้ผู้ที่มาเยือนนั้นได้เยี่ยมชมนะคะ แนวคิดการตกแต่งร้านมันมีที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวเราไปตามหาเจ้าของร้านกันค่ะอยู่ในนะ กำลังชงโกปีวุ่นอยู่เลยนะคะ นี่คือเจ้าของร้านของเรานี่เอง พี่ทิพย์คะร้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราได้ไอเดียมายังไงกับการแต่งร้านสไตล์นี้เนี่ยค่ะ
เนื่องจากว่า เรามีของที่เราชอบเราสะสมนะคะเก่าๆแล้วก็เราอยากทำร้านขนมจีนที่คนในยุคเราๆเนี่ยนะคะเมื่อคนอายุประมาณ40อัพขึ้นไปเนี่ย
อื ม ค่ะ ค่ะ
ได้ดื่มด่ำกับ เพลงหรือว่ารสชาติแล้วก็หรือของชอบศิลปินต่างๆในยุคนั้นนะคะก็เลยเป็นคอนเซปต์ให้เราได้ทำอย่างนี้นะคะก็เลย
อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วทำไมขนมจีนมาอยู่กับโกปีได้ค่ะ
อ๋อเป็นธรรมดาของคนภูเก็ตเลยนะคะที่ว่าอาหารเช้าหรือว่าเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยสามารถทานขนมจีนได้ทุกมื้อนะคะแล้วโกืปีเนี่ยโกปีก็เป็นอาหารว่างของภูเก็ตได้ทุกมื้อเช่นกันค่ะโกปีของเราเนี่ยนะคะก็เป็นโกปีโบราณ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยค่ะพี่ทิพย์แต่ละอย่างเนี่ยโอ้โหบางชิ้นนะ
ค่ะ อ่า อือฮึ อายุมากกว่า
อย่างอายุมากกว่าหนูอีกอ่ะพี่ทิพย์
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ
อันนี้ก็แม่ต้องให้เครดิตคุณสามีนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบของเก่าเขาก็เก็บสะสมของเขามา
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างตัวชื่อร้านล่ะคะใช้ชื่อคำว่าขนมจีน
จริงๆแล้วก็คือขนมจีนนี่แหละนะคะเพียงแต่ว่า
อืม
อยากจะเน้นนะคะให้สำหรับ
ค่ะ
คนที่พูดไม่ชัดหรือว่า ประชาคมอาเซียนที่ว่าแนวโน้มว่าจะเข้ามากันหลายๆชาติเนี่ยนะคะให้เรียกง่ายให้ติดปากแล้วก็
อ่า เยอะ ค่ะ ขนมจีนขนมจีน
ขนมจีนขนมจีนคล้ายๆภาษาพม่าแต่จริงๆแล้ว
ขนมจีน อืม
แม่ครัวทุกคนเป็นคนไทยนะคะเพราะว่าน้ำแกงทุกน้ำแม่คุณแม่กับพี่เป็นคนทำทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าน้ำแกงของพี่นะคะจะไปทานที่ไหนก็จะไม่เหมือนใครเพราะอย่างไตปลาเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะของร้านขนมจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำยาก็เหมือนกันเอกลักษณ์เฉพาะขนมจีนดังนั้นเรายังมีแกงน้ำยาขาไก่นะคะน้ำยาขาไก่ก็จะเป็นใส่ปลาร้านิดหน่อยสำหรับคอแซ่บทั้งหลายก็
ค่ะ อื ม แซ่บแซ่บ
สาวสุขภาพสาวรักสุขภาพก็มาทานน้ำยาขาไก่ได้โดยไม่ใส่กะทินะคะ
ค่ะ อ๋อพี่ทิพย์
เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มนะคะยาวนิดนึงก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ส่วนคุณกัมพูคุณรัชนีถ้าหากว่าโอกาสหน้ามีโอกาสมาภูเก็ตก็ต้องแวะมานะเดี๋ยวจี๊ดขออนุญาตไปชิมขนมจีนก่อนนะว่ามันแซ่บจริงๆหรือเปล่าอะตามมา ความพิเศษของขนมจีนที่นี่นะคะก็อยู่ที่ผักเหนาะหรือว่าคนภูเก็ตเรียกว่าผักเกร็ดนี่แหละค่ะที่ทานคู่กับขนมจีนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าที่วางอยู่ด้านหน้าจีตอนนี้โอ้โหมีผักให้เลือกรับประทานได้ถึง30 ชนิดมีทั้งผักพื้นบ้านนะคะผักพื้นเมืองก็มีนะที่สำคัญนี่คนใต้ขาดไม่ได้เลยสตอค่ะลูกตอ <laughs> ทานคู่กับขนมจีนอร่อยมากๆนะคะนอกจากนั้นแล้วใครที่มาภูเก็ตนะส่วนใหญ่ก็จะต้องถามหาถั่วงอกหัวโตนะคะนี่มีถั่วงอกหัวโต เอามาดองคู่กับลูกเหรียงนะคะอร่อยมากแซ่บนะตักเยอะๆนะคะคำโตๆ ส่วนคนที่ชอบทานพวกผักมีใบนะคะก็นี่เลยมีให้เลือกทานสารพัดชนิดนะคะ ผักท้องถิ่นทั้งนั้นเลยนะคะอย่างอันนี้รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้เรียกว่ายอดมะกอกค่ะหรือว่าคนใต้บอกยอดกอกนะคะรสชาติก็จะ <laughs> เปรี้ยวๆ ทานคู่กับขนมจีนอร่อยนะคะแต่ที่คนใต้ชอบทานคู่มากคืออันนี้หอมคุณผู้ชมคะ ยอดหมุยค่ะ นี่ก็เป็นผักพื้นบ้านเหมือนกันนะคะยอดหมุย มีผักหลายชนิดที่โอ้โหต้องบอกว่าที่นี่หามาได้นั่นคือนี่ยอดแต้วค่ะ ดูแบบนี้คล้ายผักชีแต่ไม่ใช่ค่ะนี่เรียกว่ายอดยำแย้ค่ะ กรอบค่ะ ก็จะหอมนี่ทานคู่กับน้ำยาลงตัวมากๆยอดยำแย้ คุณผู้ชมคะที่สำคัญขนมจีนภูเก็ตนะคะต้องทานคู่กับนี่ห่อหมกปลาค่ะ หอมมากพูดแล้วน้ำลายเริ่มจะสอนะคะทานดีกว่านะมาค่ะคุณกำพูคุณรัชนีคะ ฉันทานเผื่อนะคะ คุณผู้ชมคะเชื่อว่าถ้าว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมาภูเก็ตนะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะคะแวะมาเช็คอินที่นี่นะเพราะว่านอกจากขนมจีนจะอร่อยโกปีจะอร่อยแล้วนะคะบรรยากาศร้านก็เหมาะนะแก่การบันทึกภาพกลับไปเป็นที่ระลึกด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์มาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้านขนมจีนโถชอบค่ะ
ไอเราก็นึกว่าเอ๊ะขนมจีนขนมจีนมันเป็นเรื่องอะไร กิน
ขนมจีนเป็นร้านดังโกปีเนี่ยของภูเก็ตเป็นร้านดัง
อ๋อ อาจจะสำเนียงนะอ๋อทางใต้เขาเรียกขนมจีน
อืม ค่ะแล้วบรรยากาศเขาดีเนาะตกแต่งด้วยของเก่า
หรือ อาจจะไม่ใช่ทางใต้อาจจะเป็นคนจีน
ๆอืม
เรียกขนมจีนได้ยินคนไทยเรียกขนมจีนขนมจีน
อ่า
ก็เลยเรียกขนมจีน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะว่าถ้าไปประเทศจีนเนี่ยนะฮะ
มีไหม
จะไม่มีขนมจีนขาย
อ้าว
แล้วเราเรียกขนมจีน
โอ้ยแล้วมัน
ไปญี่ปุ่น
อยากกินอะไรดีอ่ะขนม
อยากกินขนมโตเกียว
มีไหม
เดินหารองเท้าขาด3คู่ก็ไม่เจอ
โอ้ยอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วถ้าไป
อ๋อ
ประเทศ
ไปอินเดีย
อินเดีย
เออ
เดินหาซื้อกล้วยแขก เดินยังไง3 วัน 3 คืนไม่เจอกล้วยแขกสักร้าน
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นเนาะ
มันมีขายอยู่ในประเทศไทยหมด
อืม
แปลกไหม
เออแล้วไปไหนอีกอ่ะไปเกาหลีเหรอ
ไปเกาหลี
อืม
มันไม่เอาดีกว่ามั้ง ปัญหาเรื่องกระทะใช่ไหม
<laughs> งั้นพักดีกว่านะคะ
ก็มันจบดีแล้วตอนแรกอะมันจบดีแล้ว
พัก พัก พัก
ฮะพักเหรอ
พักสักครู่ <chuckles>
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง